สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RexSaga Podcast Podcast ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปเจาะลึกโลกดึกดำบรรพ์และเรื่องราวน่ารู้ของเหล่าไดโนเสาร์มาเริ่มต้นการเดินทางกันเลยครับผม
Carcharodontosaurus ฟันฉลามแห่งยุคครีเทเชียส Carcharodontosaurus เป็นหนึ่งในไดโนเสาร์กินเนื้อที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา มันมีชีวิตอยู่ในช่วงยุคครีเทเชียสตอนกลาง ราว หนึ่งร้อย ถึง เก้าสิบสาม ล้านปีก่อน และอาศัยอยู่ในบริเวณที่ปัจจุบัน คือทวีปแอฟริกานอร์ด โดยเฉพาะในพื้นที่ของประเทศอียิปต์ แอลจีเรีย และโมร็อกโกในปัจจุบัน ชื่อของมันมาจากภาษากรีก ว่าคาชารอส แปลว่าแหลมคม และโอดอนโต แปลว่าฟัน รวมกันหมายถึง ฟันแหลมเหมือนฉลาม ซึ่งสะท้อนถึงลักษณะฟันที่ยาว คม และฟันหยักที่คล้ายกับฉลามขาวสมัยใหม่ ทำให้มันได้รับฉายาว่า The Great White Shark of the Cretaceous ในหมู่นักวิทยาศาสตร์ Carcharodontosaurus ถูกจัดอยู่ในกลุ่ม คาชาโรดอนทอซอริเด ซึ่งเป็นกลุ่มเดียวกับนักล่าอื่นๆ อย่างกิกาโนทอซอรัส และมาปัสซอรัส โดยทั้งหมดมีลักษณะเด่นคือกะโหลกขนาดใหญ่ ฟันแหลมคล้ายมีดโกน และร่างกายพลังสุ่ม ใช้ในการล่าไดโนเสาร์กินพืชขนาดใหญ่ในยุคนั้น ไดโนเสาร์ชนิดนี้มีขนาดใหญ่โตมาก โดยบางการประมาณระบุว่ามันอาจยาวถึง สิบสองถึงสิบสาม เมตร และหนักเกือบ เจ็ด ตัน ใหญ่กว่าไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ในหลายการวัด ด้วยขนาดมหึมาและฟันที่ออกแบบมาเพื่อฉีกเนื้ออย่างมีประสิทธิภาพ มันจึงถือเป็นนักล่าที่น่าเกรงขามที่สุดในยุคของมัน แม้จะมีชื่อเสียงและขนาดที่น่าตื่นตา แต่ Carcharodontosaurus ก็ยังคงเป็นปริศนาในหลายแง่มุม เนื่องจากซากฟอสซิลของมันที่พบยังมีจำนวนจำกัด และบางส่วนสำคัญก็สูญหายไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง การค้นพบใหม่ๆ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้ช่วยเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับมัน และทำให้มันกลับมาเป็นที่สนใจของวงการบรรพชีววิทยาอีกครั้ง การแนะนำ Carcharodontosaurus ไม่เพียงแต่เป็นการพูดถึงไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ แต่ยังพาเราย้อนกลับไปสู่ยุคสมัยที่นักล่าและเหยื่อดำรงชีวิตในสมดุลแห่งธรรมชาติอันโหดร้าย ซึ่งบ่งบอกถึงวิวัฒนาการของสัตว์กินเนื้อที่ก้าวไกล และการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดในโลกยุคก่อนประวัติศาสตร์
Carcharodontosaurus คือหนึ่งในนักล่าที่น่าเกรงขามที่สุดของยุคครีเทเชียสตอนกลาง ประมาณ หนึ่งร้อยถึงเก้าสิบสี่ ล้านปีก่อน โดยมันอาศัยอยู่ในดินแดนที่ปัจจุบันคือแอฟริกาเหนือ ซึ่งพื้นที่เหล่านี้ในยุคโบราณไม่ได้แห้งแล้งหรือกันดารอย่างที่เห็นในปัจจุบัน แต่กลับเต็มไปด้วยระบบนิเวศที่ซับซ้อน ลุ่มแม่น้ำขนาดใหญ่ ป่าทึบที่ชื้นชุ่ม และพื้นที่ราบน้ำท่วมถึง สิ่งเหล่านี้เอื้อต่อการเจริญเติบโตของสัตว์นานาชนิด รวมถึงไดโนเสาร์กินพืชขนาดยักษ์ที่เป็นเหยื่อของ Carcharodontosaurus สภาพภูมิประเทศเหล่านี้ทำให้ Carcharodontosaurus สามารถพัฒนาเป็นนักล่าบนสุดของห่วงโซ่อาหาร ด้วยความยาวร่างกายกว่า สิบสองถึงสิบสาม เมตร น้ำหนักราว หกถึงเจ็ด ตัน ขนาดใกล้เคียงกับไทแรนโนซอรัส เร็กซ์ มันมีฟันขนาดใหญ่คล้ายฟันของฉลาม ซึ่งเป็นที่มาของชื่อ Carcharodontosaurus ซึ่งแปลว่ากิ้งก่าฟันฉลาม ฟันเหล่านี้มีคมเหมือนใบมีดเลื่อย และสามารถเฉือนเนื้อเยื่อของเหยื่อได้อย่างง่ายดาย เหยื่อของมันคือไดโนเสาร์กินพืชที่มีขนาดใหญ่และช้า เช่น อาราโนซอรัส ไดโนเสาร์กินพืชที่มีแผงหลังคล้ายใบเรือ เรบบาชีซอรัส ซอโรพอดคอยาวที่มีขนาดใหญ่มาก รวมไปถึงสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก และปลาน้ำจืดขนาดใหญ่ในพื้นที่ชุ่มน้ำ นอกจากนี้ยังเชื่อว่าบางครั้ง Carcharodontosaurus อาจต้องแข่งขันกับนักล่าขนาดใหญ่ชนิดอื่นในแอฟริกา เช่น สไปโนซอรัส ซึ่งเน้นล่าเหยื่อในน้ำ ในขณะที่ Carcharodontosaurus เน้นการล่าในแผ่นดินโดยเฉพาะ ทำให้ทั้งสองชนิดอาจมีการแบ่งพื้นที่ล่าอย่างไม่เป็นทางการ ลดการเผชิญหน้ากันโดยตรง นักบรรพชีววิทยาหลายคนยังตั้งข้อสังเกตว่า ลักษณะร่างกายของ Carcharodontosaurus เช่น ขาที่ยาว และกล้ามเนื้อส่วนสะโพกที่ทรงพลัง ทำให้มันสามารถเคลื่อนไหวได้รวดเร็วกว่าที่คาดการไว้ และอาจใช้ความเร็วเป็นหนึ่งในกลยุทธ์การล่า เช่นการซุ่มโจมตีจากพงไม้หรือโขดหินที่กลืนกับภูมิประเทศ การปรากฏตัวของ Carcharodontosaurus ยังบ่งชี้ถึงความรุ่งเรืองของกลุ่มนักล่าตระกูลคาชาโรดอนโทซอริเดอีทั่วโลกในช่วงเวลานี้ โดยแอฟริกาใต้ถือเป็นศูนย์กลางสำคัญอีกแห่งที่แสดงให้เห็นถึงความหลากหลายของสายพันธุ์ และวิวัฒนาการของนักล่าระดับบนสุดของโลกยุคโบราณ
Carcharodontosaurus ไม่ได้เป็นเพียงแค่สัตว์กินเนื้อขนาดยักษ์ทั่วไป แต่คือหนึ่งในผลงานชิ้นเอกของวิวัฒนาการ โดยโครงสร้างที่ออกแบบมาเพื่อการไล่ล่าและทำลายเหยื่ออย่างมีประสิทธิภาพที่สุด ร่างกายของมันคืออาวุธครบเครื่องในตัวเอง ทุกสัดส่วนมีเหตุผลทางชีววิทยา และการล่าที่รองรับอยู่เบื้องหลัง หัวกะโหลกที่ใหญ่โตและฟันเฉือนเนื้อ หัวของ Carcharodontosaurus มีความยาวเฉลี่ยประมาณ หนึ่งจุดหก เมตร โครงสร้างแบนและยาวของกะโหลกทำให้มันสามารถงับเหยื่อได้ลึกและกว้าง โดยเฉพาะฟันรูปใบมีดที่มีลักษณะเหมือนฟันของฉลาม ซึ่งมีขอบฟันเป็นซี่เลื่อย สามารถฉีกเนื้อออกจากร่างเหยื่อได้อย่างง่ายดาย ไม่เน้นการบดกระดูกเหมือน T-Rex แต่ใช้การเฉือนและปลิดชีพเหยื่ออย่างรวดเร็ว ฟันเหล่านี้มีความยาวเฉลี่ยกว่า ยี่สิบ เซนติเมตร และมีการงอกใหม่เรื่อยๆ เพื่อทดแทนฟันที่หลุด ระบบทางเดินหายใจและระบายความร้อน รูจมูกของมันถูกวางตำแหน่งอย่างมีนัยสำคัญ ยาวและอยู่ในตำแหน่งที่อาจช่วยในการระบายความร้อนของศีรษะ ในสภาพแวดล้อมร้อนชื้นของแอฟริกา ยิ่งไปกว่านั้น ช่องว่างภายในกะโหลกอาจเชื่อมโยงกับระบบโพรงอากาศที่ช่วยให้น้ำหนักหัวเบาลง และระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้น กล้ามเนื้อขาและความเร็วในการเคลื่อนที่ แม้จะมีขนาดใหญ่กว่า สิบสอง เมตร แต่ Carcharodontosaurus กลับเคลื่อนไหวได้อย่างน่าทึ่ง โครงสร้างสะโพกและกระดูกต้นขา แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาของกล้ามเนื้อขาหลังที่แข็งแรง รองรับน้ำหนักมหาศาล และช่วยในการพุ่งตัวเร็วในระยะสั้น คาดการณ์ว่าอาจวิ่งได้ด้วยความเร็วสูงสุดถึง สามสิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าน่าประทับใจมากเมื่อเทียบกับขนาด แขนที่ยังมีบทบาท แม้ขาหน้าของมันจะไม่ใหญ่เท่าขาหลัง แต่ก็ไม่ได้ไร้ประโยชน์ ต่างจาก T-Rex ที่แขนลดรูปอย่างเห็นได้ชัด แขนของ Carcharodontosaurus ยังคงยาวพอสมควร และมีเล็บแหลมที่สามารถเกี่ยวหรือยึดเหยื่อไว้ชั่วคราวในจังหวะโจมตี วิวัฒนาการจากอโลซอรอยด์ Carcharodontosaurus จัดอยู่ในกลุ่มอโลซอรอยด์ซึ่งเป็นสายวิวัฒนาการของนักล่าที่แยกจากกลุ่มไทแรนโนซอริกไดโดยมีต้นกำเนิดย้อนกลับไปในยุคจูราสสิก การที่มันมีลักษณะคล้ายอโลซอรัส แต่มีขนาดใหญ่และความซับซ้อนทางกายภาพมากกว่า แสดงให้เห็นถึงการวิวัฒนาการที่ต่อเนื่องและเฉพาะทางของนักล่าระดับสูงในแต่ละทวีป กายวิภาคของ Carcharodontosaurus คือผลลัพธ์ของล้านปีแห่งการปรับตัวเพื่อครองตำแหน่งผู้ล่าบนสุดในโลกยุคครีเทเชียส และยังคงสร้างความตื่นตระหนกให้กับนักวิทยาศาสตร์และคนรักไดโนเสาร์ทั่วโลกจนถึงปัจจุบัน
แม้ Carcharodontosaurus จะเป็นหนึ่งในสุดยอดนักล่าแห่งยุคครีเทเชียสตอนต้นของแอฟริกาเหนือ แต่มันไม่ได้ยืนอยู่บนยอดพีระมิดห่วงโซ่อาหารเพียงลำพัง โลกของมันเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่และอันตรายที่ล้วนแล้วแต่เป็นทั้งเหยื่อและศัตรูในเวลาเดียวกัน การอยู่รอดของมันไม่เพียงแต่อาศัยพละกำลัง แต่ยังต้องอาศัยกลยุทธ์ในการเผชิญหน้ากับคู่แข่งและผู้ท้าชิงอีกมากมาย
สไปโนซอรัส ยักษ์นักล่าแห่งสายน้ำ ศัตรูตัวฉกาจของ Carcharodontosaurus คือสไปโนซอรัส ไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดมหึมาที่มีชีวิตอยู่ในภูมิภาคเดียวกัน แม้สไปโนซอรัสจะเชี่ยวชาญในระบบนิเวศแบบใกล้น้ำและเน้นล่าปลาเป็นหลัก แต่การเผชิญหน้าระหว่างสองยักษ์นี้เป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ Carcharodontosaurus มีความได้เปรียบในด้านความว่องไวบนพื้นดิน ขณะที่สไปโนซอรัสได้เปรียบในน้ำ ความแตกต่างด้านกลยุทธ์และสรีรวิทยาทำให้การต่อสู้ระหว่างสองสายพันธุ์นี้ เป็นการปะทะกันของวิวัฒนาการที่น่าทึ่ง อัลราโนซอรัส และเหยื่อขนาดกลาง ในระบบนิเวศเดียวกัน ยังมีไดโนเสาร์กินพืชหลากหลายชนิด เช่น อัลราโนซอรัส ที่มีสันหลังสูง โครงร่างกายแปลกประหลาดเหล่านี้อาจช่วยในการข่มขู่ผู้ล่า อย่างไรก็ตาม สำหรับ Carcharodontosaurus แล้ว ไดโนเสาร์เหล่านี้คือเป้าหมายหลักในการหาอาหาร ความสามารถในการลอบโจมตีและฟันอันแหลมคมทำให้มันสามารถจัดการกับเหยื่อได้ภายในไม่กี่วินาที นักล่ากับนักล่า การแข่งขันกันเพื่อการครองถิ่น ในโลกของครีเทเชียสแห่งแอฟริกา การเผชิญหน้าระหว่างนักล่าไม่ใช่เรื่องแปลก Carcharodontosaurus ต้องเผชิญกับความท้าทายทั้งจากเพื่อนร่วมวงการและนักล่าต่างสายพันธุ์ การต่อสู้ระหว่างนักล่าไม่ได้เป็นเพียงการแย่งอาหาร แต่รวมถึงการแสดงความเหนือกว่าเพื่อรักษาอาณาเขต การต่อสู้เหล่านี้คือบทพิสูจน์ของวิวัฒนาการที่ดุเดือดที่สุดในประวัติศาสตร์ของสิ่งมีชีวิต ภายใต้ท้องฟ้าร้อนระอุและผืนดินแห้งแล้งของแอฟริกา Carcharodontosaurus ไม่ได้มีชีวิตที่ง่ายดาย มันต้องต่อสู้เพื่อความอยู่รอดท่ามกลางนักล่าคู่แข่งและเหยื่อที่มีไหวพริบ การดำรงอยู่ของมันคือเครื่องยืนยันถึงความยิ่งใหญ่และความแข็งแกร่งของนักล่าในตำนานที่โลกไม่อาจลืม แม้จะเคยเป็นนักล่าผู้ยิ่งใหญ่แห่งทวีปแอฟริกาเหนือ แต่ในที่สุด Carcharodontosaurus ก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงชะตากรรมแห่งการสูญพันธุ์ที่เกิดขึ้นกับไดโนเสาร์ทั่วโลก การล่มสลายของมันไม่ได้เป็นเพียงจุดจบของนักล่ารูปงามแห่งยุคครีเทเชียสเท่านั้น แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางอันน่าตื่นเต้นของนักบรรพชีวินวิทยาในการค้นพบและศึกษามันอีกด้วย การสูญพันธุ์ จุดจบแห่งราชานักล่า การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมในช่วงปลายยุคครีเทเชียส รวมถึงระดับน้ำทะเลที่ผันผวน ภูมิอากาศที่แห้งแล้ง และการเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศ ล้วนมีส่วนทำให้สิ่งมีชีวิตจำนวนมาก รวมถึง Carcharodontosaurus ค่อยๆหายไปจากแผ่นดินแอฟริกา แม้ไม่มีหลักฐานแน่ชัดถึงสาเหตุการสูญพันธุ์โดยตรง แต่ก็เป็นที่เข้าใจกันว่ามันน่าจะสูญพันธุ์ก่อนเหตุการณ์ดาวเคราะห์ชนโลกเมื่อราว หกสิบหก ล้านปีก่อน การค้นพบและการทำลาย ฟอสซิลของ Carcharodontosaurus ถูกค้นพบครั้งแรกในช่วงปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ เอส ในทะเลทรายซาฮารา โดยนักวิจัยชาวเยอรมัน ฟอสซิลต้นฉบับได้รับการศึกษาจนสามารถระบุลักษณะของนักล่าขนาดมหึมานี้ได้อย่างชัดเจน แต่โชคร้ายที่ฟอสซิลชุดดั้งเดิมถูกทำลายลงในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ระหว่างการโจมตีทางอากาศในเมืองมิวนิก เยอรมนี การค้นพบครั้งที่สองเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เอส เมื่อทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยชิคาโก นำโดยดรพอลเซเรโน ได้ขุดพบซากฟอสซิลของ Carcharodontosaurus อีกครั้งในโมร็อกโก ซึ่งช่วยยืนยันถึงการมีอยู่ของมัน และทำให้สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมของกะโหลก ฟัน และโครงสร้างร่างกายได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ความสำคัญในวงการบรรพชีวิน Carcharodontosaurus กลายเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในการศึกษาเกี่ยวกับนักล่าในยุคครีเทเชียส เพราะมันช่วยเปิดเผยถึงวิวัฒนาการของกลุ่ม Carcharodontosauridae ที่แพร่กระจายไปทั่วโลกตั้งแต่อเมริกาใต้ ยุโรป จนถึงแอฟริกา โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันเป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงถึงความหลากหลายของนักล่าในซีกโลกใต้ ซึ่งมักถูกมองข้ามเมื่อเทียบกับฝั่งอเมริกาเหนือ แม้จะสูญพันธุ์ไปแล้วหลายสิบล้านปี แต่ Carcharodontosaurus ยังคงถูกกล่าวขานในหมู่นักวิทยาศาสตร์ และผู้ชื่นชอบไดโนเสาร์ทั่วโลก มันไม่เพียงเป็นตัวแทนของนักล่าผู้เกรียงไกร แต่ยังเป็นเครื่องยืนยันถึงพลังของฟอสซิล ในการเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบัน และทำให้เราตระหนักถึงความเปราะบาง และความมหัศจรรย์ของชีวิตบนโลกใบนี้
ในโลกยุคครีเทเชียส ไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่หลากหลายสายพันธุ์ ต่างแข่งขันกันเพื่อความอยู่รอด Carcharodontosaurus เป็นหนึ่งในนักล่าที่โดดเด่นจากแอฟริกาเหนือ แต่เมื่อมองในบริบทระดับโลก มันยังต้องเผชิญกับคู่แข่งที่น่ากลัวไม่แพ้กัน เช่น ไทแรนโนซอรัส เร็กซ์ จิกาโนโตซอรัส สไปโนซอรัส และมาปูซอรัส แต่ละชนิดล้วนมีความสามารถเฉพาะตัว และต่างก็เป็นสุดยอดนักล่าในดินแดนของตน Carcharodontosaurus versus Tyrannosaurus Rex แม้ทั้งสองจะไม่เคยเผชิญหน้ากันจริง เนื่องจากอาศัยอยู่คนละทวีปและยุคสมัยที่ห่างกัน แต่การเปรียบเทียบเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ T-Rex จากอเมริกาเหนือมีแรงกัดที่ทรงพลังที่สุดในบรรดาไดโนเสาร์กินเนื้อ และมีการวิวัฒน์ไปในทิศทางของนักล่าที่ใช้พละกำลังในการล้มเหยื่อ ขณะที่ Carcharodontosaurus มีลักษณะคล้ายจิกาโนโตซอรัสมากกว่า คือใช้ฟันแหลมยาวเหมือนมีดโกนในการสร้างบาดแผลฉกรรจ์แทนที่จะใช้แรงกัดบดกระดูก การเปรียบเทียบกับจิกาโนโตซอรัสและมาปูซอรัส Carcharodontosaurus มีความใกล้เคียงกับจิกาโนโตซอรัสจากอเมริกาใต้มาก ทั้งในแง่ของโครงกระดูกกะโหลกและฟัน ขณะที่มาปูซอรัส ซึ่งเชื่อว่าอาจล่าเหยื่อเป็นฝูง ก็แสดงให้เห็นถึงความหลากหลาย ภายในกลุ่มคาคาโรดอนโตซอริเดเอง การที่กลุ่มนักล่าเหล่านี้สามารถครองพื้นที่หลายทวีป แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จของกลยุทธ์การล่า ที่อิงกับความคล่องตัวและขนาดอันน่าเกรงขาม Carcharodontosaurus และสไปโนซอรัส คู่แข่งร่วมทวีป ความน่าสนใจยิ่งเพิ่มขึ้นเมื่อพูดถึงสไปโนซอรัส ซึ่งอาศัยอยู่ในแอฟริกาเหนือเหมือนกับ Carcharodontosaurus แม้จะมีวิถีชีวิตต่างกัน โดยสไปโนซอรัสเชื่อว่าหากินในน้ำเป็นหลัก และกินปลาเป็นอาหาร แต่การมีอยู่ของนักล่าใหญ่สองชนิดในระบบนิเวศเดียวกันทำให้เกิดคำถามมากมายเกี่ยวกับการแบ่งพื้นที่ล่า และรูปแบบการแข่งขันของพวกมัน ความแตกต่างที่น่าจดจำ Carcharodontosaurus ไม่ได้มีแรงกัดรุนแรงที่สุด หรือขนาดใหญ่ที่สุด แต่สิ่งที่ทำให้มันโดดเด่นคือ การรวมกันของขนาดมหึมา ความคล่องตัว และฟันที่ออกแบบมาเพื่อฉีกเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพ มันเป็นตัวอย่างของกลยุทธ์นักล่าที่ไม่ได้พึ่งพาแค่พลัง แต่ยังรวมถึงความเร็วและเทคนิคการล่าอันเฉียบขาด การเปรียบเทียบเหล่านี้ช่วยให้เราเห็นภาพรวมของโลกไดโนเสาร์ยุคครีเทเชียสได้ชัดเจนขึ้น และตอกย้ำถึงความหลากหลายทางวิวัฒนาการของนักล่าในแต่ละทวีป Carcharodontosaurus อาจไม่ใช่นักล่าที่สมบูรณ์ที่สุด แต่ก็เป็นหนึ่งในตำนานที่ควรค่าแก่การจดจำในหน้าประวัติศาสตร์แห่งไดโนเสาร์
การสิ้นสุดแห่งตำนาน การสูญพันธุ์ของ Carcharodontosaurus Carcharodontosaurus อาจเป็นหนึ่งในนักล่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่เช่นเดียวกับไดโนเสาร์สายพันธุ์อื่น ๆ มันไม่สามารถหลีกเลี่ยงชะตากรรมแห่งการสูญพันธุ์ได้ การล่มสลายของอาณาจักรแห่งสัตว์ดึกดำบรรพ์นั้น ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน หากแต่เป็นผลลัพธ์ของการเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆ ทั้งในระดับสภาพภูมิอากาศ สิ่งแวดล้อม และความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและระดับน้ำทะเล ในช่วงปลายยุคครีเทเชียส โลกเริ่มประสบกับการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ ที่ส่งผลต่อสภาพแวดล้อมทั่วโลก พื้นที่ที่เคยเป็นป่าเขตร้อน หรือพื้นที่ชุ่มน้ำซึ่งเหมาะกับสัตว์กินเนื้อขนาดใหญ่ เริ่มลดลง รวมถึงระดับน้ำทะเลที่เปลี่ยนแปลงทำให้พื้นที่อาศัยของ Carcharodontosaurus ค่อยๆ หายไป และลดโอกาสในการล่าเหยื่ออย่างมีประสิทธิภาพ การแข่งขันและความเปลี่ยนแปลงในห่วงโซ่อาหาร ระบบนิเวศในช่วงนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก สัตว์กินพืชสายพันธุ์ใหม่เริ่มปรากฏขึ้น พร้อมกับนักล่าคู่แข่งที่วิวัฒนาการมีความสามารถเฉพาะตัวมากขึ้น เช่น อาบิลิซาริสในอเมริกาใต้ หรือไดโนเสาร์กลุ่มมานิแรปตอราที่มีขนาดเล็กแต่คล่องตัวมากกว่า Carcharodontosaurus ทำให้มันอาจประสบปัญหาในการหาอาหาร และรักษาตำแหน่งสูงสุดในห่วงโซ่อาหาร การสูญเสียแหล่งที่อยู่อาศัย แอฟริกาเหนือในยุคนั้นไม่ได้เพียงแต่เป็นพื้นที่แห้งแล้งเช่นปัจจุบัน หากแต่เป็นภูมิประเทศที่หลากหลาย แต่เมื่อเกิดความเปลี่ยนแปลงด้านธรณีวิทยาและภูมิอากาศ พื้นที่อยู่อาศัยของ Carcharodontosaurus ถูกจำกัดมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งไม่สามารถรองรับสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่เช่นมันได้อีกต่อไป การสูญเสียแหล่งที่อยู่อาศัย แอฟริกาเหนือในยุคนั้นไม่ได้เพียงแต่เป็นพื้นที่แห้งแล้งเช่นปัจจุบัน หากแต่เป็นภูมิประเทศที่หลากหลาย แต่เมื่อเกิดความเปลี่ยนแปลงด้านธรณีวิทยาและภูมิอากาศ พื้นที่อยู่อาศัยของ Carcharodontosaurus ถูกจำกัดมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งไม่สามารถรองรับสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่เช่นมันได้อีกต่อไป เหตุการณ์การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ แม้ว่า Carcharodontosaurus จะสูญพันธุ์ก่อนเหตุการณ์สูญพันธุ์ครั้งใหญ่เมื่อ หกสิบหก ล้านปีก่อน หรือเหตุการณ์ชิกซูลุป แต่สิ่งที่เกิดกับมันอาจถือเป็นการเตือนล่วงหน้าถึงความเปราะบางของระบบนิเวศในยุคนั้น การสูญพันธุ์ของมันสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนถ่านครั้งใหญ่ของโลกไดโนเสาร์จากยุคนักล่ายักษ์ไปสู่ยุคของไดโนเสาร์ขนาดเล็ก และในที่สุดคือการเปลี่ยนถ่านสู่สัตว์ปีก มรดกที่ยังคงอยู่ แม้ Carcharodontosaurus จะจากไปนานแล้ว แต่มันยังคงเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่ได้รับความสนใจจากนักบรรพชีววิทยา และคนทั่วไปทั่วโลก ฟอสซิลของมันรวมถึงเรื่องราวในงานวิจัยและสื่อบันเทิง ยังช่วยให้เราเข้าใจอดีตของโลกใบนี้ และเรียนรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงของชีวิตอย่างต่อเนื่อง การจากไปของ Carcharodontosaurus จึงไม่ได้เพียงเป็นจุดสิ้นสุดของสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่ง แต่เป็นอีกหนึ่งบทเรียนจากอดีตที่ชี้ให้เห็นถึงความไม่แน่นอนของชีวิตบนโลกใบนี้ แม้กาลเวลาจะกลบฝังรอยเท้าของ Carcharodontosaurus ไว้ใต้ผืนดินแห่งแอฟริกาเหนือ แต่เงาของมันยังคงทอดยาวอยู่ในความทรงจำของมนุษยชาติ มันไม่ใช่เพียงแค่นักล่ายุคครีเทเชียสที่น่าเกรงขาม หากแต่เป็นตัวแทนของโลกยุคก่อนที่เต็มไปด้วยความลึกลับ การปรับตัวและการต่อสู้เพื่ออยู่รอด ทุกฟอสซิล ทุกชิ้นส่วนของกระดูก และทุกงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับมัน ล้วนเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นเล็ก ๆ ที่เมื่อประกอบเข้าด้วยกันจะเผยให้เห็นภาพใหญ่ของอดีตอันยิ่งใหญ่ของโลกใบนี้ Carcharodontosaurus ไม่ได้มีความหมายเพียงในฐานะสัตว์ที่เคยมีชีวิตอยู่ หากแต่เป็นกุญแจไขความเข้าใจเกี่ยวกับวิวัฒนาการ การเปลี่ยนแปลงของโลก และความเปราะบางของระบบนิเวศ ในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การมองย้อนกลับไปยังอดีตผ่านเงายักษ์ของไดโนเสาร์เช่น Carcharodontosaurus อาจช่วยให้เราตระหนักถึงคุณค่าของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด และความสำคัญของการรักษาสมดุลของธรรมชาติ เรื่องราวของ Carcharodontosaurus อาจจบลงในบันทึกของยุคครีเทเชียส แต่สำหรับเราเรื่องราวนี้เพิ่งเริ่มต้น และยังคงส่งแรงบันดาลใจให้กับนักสำรวจ ผู้ฝันใฝ่และผู้แสวงหาความรู้ทั่วโลก ขอจงอย่าหยุดตั้งคำถาม เพราะใต้ผืนทรายและกาลเวลานั้นยังมีอีกมากที่รอการค้นพบ
คุณกำลังฟัง RexSaga Podcast หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ